สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการทางด้านร่างกาย เรื่องโภชนาการของเด็ก สองถึงสาม ปี พัฒนาการที่ดีนั้น ต้องควบคู่กับสุขภาพที่แข็งแรงของลูก ดังนั้นเรื่องโภชนาการจึงเป็นเรื่องสำคัญที่พ่อแม่ต้องใส่ใจ สำหรับเด็กวัยสองขวบนั้น คุณพ่อคุณแม่ ควรให้ลูกรับประทานอาหาร หลักสามมื้อ โดยมีสารอาหารครบห้าหมู่ นอกจากนี้ควรแนะนำให้ลูกได้กินอาหารที่หลากหลาย ไม่เลือกกิน ควรให้ลูกได้รับสารอาหารสำคัญ อย่างเช่น โปรตีน แคลเซียม ธาตุเหล็ก และอาหารสมองอย่างสฟิงโกไมอีลิน หนึ่งในสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการสร้างไมอีลิน ที่ช่วยให้สมองส่งข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสฟิงโกไมอีลินนั้น นอกจากจะพบได้ในนมแม่แล้ว ยังพบได้ในไข่ นม ชีส และผลิตภัณฑ์นมอีกด้วย ต่อมาในเด็กอายุสามขวบ หรือในเด็กวัยอนุบาลนั้น พวกเขาเริ่มมีกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานเยอะ หลากหลายขึ้น ดังนั้นร่างกายจึงต้องการอาหารที่เหมาะสม ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เพื่อการเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดีต่อเนื่อง ดังนั้นพวกเขาจึงควรรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ธัญพืช เช่น ข้าว ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงาน โดยแนะนำว่าให้ลูกกินข้าวกล้อง เพราะมีกากใยอาหาร ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ผัก คุณพ่อคุณแม่ ควรเลือกผักหลากหลายชนิด หลากสี ให้ลูกน้อยได้รับประทาน เพื่อให้เขาได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และฝึกให้เขาไม่เลือกกิน ผลไม้ แหล่งของวิตามิน สารอาหารที่จำเป็น ช่วยบำรุงสุขภาพ และช่วยระบบภูมิคุ้มกันของลูก โดยแนะนำว่าให้ลูกรับประทานผลไม้สด จะดีกว่าน้ำผลไม้ เพราะน้ำผลไม้นั้นมีปริมาณของน้ำตาลที่สูงมาก หากรับประทานเยอะเกินไป จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ นม อาหารเสริมสำคัญของลูกน้อย วัยอนุบาล เป็นแหล่งอุดมไปด้วยสารอาหารอันสำคัญ มากมายที่ช่วยเสริมพัฒนาการและการเจริญเติบโตของลูก เช่น โปรตีน วิตามิน แคลเซียม โปรตีน โปรตีนคือสารอาหารที่สำคัญ ที่ช่วยในการสร้างและซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ดังนั้นสำหรับลูกน้อย วัยอนุบาล ที่กำลังเจริญเติบโต โปรตีนจึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นมาก โดยแหล่งของโปรตีนที่ดีนั้นได้แก่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ ปลา ถั่วต่างๆ และผักบางชนิด ที่สำคัญในผลิตภัณฑ์นม และไข่นั้น ยังเป็นแหล่งของสารอาหารที่สำคัญ อีกชนิดที่มีชื่อว่า สฟิงโกไมอีลิน เป็นสารอาหารที่มีส่วนช่วยในเรื่องความฉลาดของลูกน้อย เพราะสฟิงโกไมอีลิน คือหนึ่งในสารอาหารที่ช่วยสร้างไมอีลิน ปลอกหุ้มแขนงประสาทนำออก ช่วยให้สมองสามารถส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การเสริมอาหารที่มีสฟิงโกไมอีลิน จะช่วยให้ลูกน้อยพร้อมเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นการดูแลด้านร่างกาย ในเรื่องโภชนาการของเด็กอายุ สองถึงสาม ปี ที่พวกเรานำมาแบ่งปันให้กับผู้ปกครองทุกท่าน หวังว่าผู้ปกครองจะสามารถนำไปปรับใช้กับบุตรหลานของท่านได้ไม่มากก็น้อย และในคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไร กดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ